ก็ใหญ่ใหญ่
ไต่แป๊บนึงครับไต่แป๊บนึงครับนี่ครับผมนิดเดียวเอง นิดเดียวเองใครเบรกก่อน เอ้ย นี่ครับโดนแล้วครับไต่ช้อนเลยครับ มาแล้วครับตัวแรก ไปตัวที่สองครับโอ้โห โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วกับไหนนิดนึง สวัสดีครับผมวันนี้ ผมนากานะครับกับน้องต้านะครับ มาลงเรือกันที่แก่งละวะเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราลงกัน ตอนบ่ายนะครับผมวันนี้เรามากับไต่นะครับ เราก็จะไปตีปลาชะโดป่ากันนะครับเดี๋ยวไปติดตามผลงานผมได้เลยนะครับว่าวันนี้ผมกับน้องต้าจะได้ตัวหรือเปล่า แหม น่าจะออกมากัดจริงๆในตีอย่างนี้ ถ้าแดดไม่ร้อนนี่ให้มาอยู่หัวแล้วเนี่ยอยู่หัวไหม
เอาเลยครับ
โอกาสได้ปลามากนะลูกตีข้างกอเนี่ย
เอาเลยครับ
โอ้ยังไม่โดนกัดเลยนะ
เอาเลย
รอเยี่ยมไว้ก่อนนะ รอสัก5 โมงก่อนนะ นั่นแหละ นี่นะครับผม มาแล้วครับตัวแรกของวันนี้นะครับ อันนี้เป็นชะโดป่านะครับไซส์ประมาณสักโลครึ่งได้ครับ โอ้ย สวยงามมากครับผม ไปเลยติดตามตัวต่อไปครับ เบรกสายและ ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย โดนกัดหนึ่งทีก็ถือว่าเก่งแล้ว
ครึ่งทาง
ครึ่งทางแล้วเหลือจะได้ตัว เฮ้ยมาแล้ววิ่ง
มาแล้ว
ตุ๊บตายอย่าตีดิ
ตุ๊บ
หาม
ไม่ยอมตุ๊บเลย
โอ้ใหญ่ด้วยนะ
ไม่สนเฉย
โอ้มีไซส์ด้วยนะไต่เนาะ ได้ไหมสัก2 โล
ประมาณนั้นครับ น่าจะดูดเลยตุ๊บเลย
โอ้ย action เหยื่อไม่ใช่
ตามมาตั้งไกล
ตามมาอย่างน่ากัดเลย เนี่ยไซส์ละครึ่งโล 7-8 ขีดเนี่ยตัวนี้แหละ
จะขีดจะสองจะสามมาเถอะตอนเนี้ย ขอตัว
ขอให้วัดก็เหอะปลากัดอ่ะ ถ้าไต่นะไม่ใช่ปลากัดยืนงี้อยู่คันอยู่งี้เอ้ยทำไงดีวะ ไม่ใช่
กำลังเพลินหมุนเพลินๆไม่รู้มันจะแต่โอ้โห
ตีแบงหน้าหนูนี่ ไม่ใช่ปลากัดแล้วก็ไม่วัดอ่ะมันจะไปได้ได้ไงอ่ะ กอดีๆกอดีๆกอดีๆ ถ้าเรือมันเร็วหนูก็บอกไต่ไต่ช้าหน่อยครับกอไม่ทัน ถ้าเรือมันเร็วก็บอกไต่ดิบอกช้าหน่อย นี่เลย
ก็ใหญ่ใหญ่ อุ้ย
ไต่แป๊บนึงครับไต่แป๊บนึงครับนี่ครับผมนิดเดียวเอง นิดเดียวเองไขเบรกก่อน เอ้ย นี่นะครับโดนแล้วครับไต่ช้อนเลยครับ มาแล้วครับตัวแรก
ดู
ไอ้ตัวที่สองครับเอ้ยโอ้โห
จะดูทาน
จะโดป่าครับจะโดดำ
อุ้ยหางขาดแล้วอ่ะ
โอ้ยไซส์นี้ประมาณ2 โลฝ่าครับ โอ้โห ยอดไต่แท็กมือหน่อยเร็ว มา เอ้ยเอ้ยโดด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  เอ้ยตกน้ำตกน้ำโดดโดดโดดไป
นี่ครับ นักการได้แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะ2 กว่า 3นะครับ
ไซส์นี้ประมาณ เอาประมาณ3 โลได้ครับผมปลาดำนะครับ
นี่ครับ
ว้าว สุดยอดครับวันนี้
โอ้ นักการสำเร็จแล้วนะครับทุกคน
ตัวที่สองมาแล้วครับไปตามหาตัวที่สามกันเลยครับ เนียน บอกแล้วนี่ไง
โดนอีกแล้วว่ะโอ้โห
ตัวที่สามมาแล้วครับ
ลอยเลย
อะไรเนี่ย
โอ้ยจีบเหรอจีบให้เห็นเหรอ จีบให้เห็นเหรออุ้ย ช้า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 ดิ เกาะอีกเกาะอีกเกาะอีกอย่าหยุดอย่าหยุดเกาะอีก ไม่เอาละ อย่าหยุดดิ
แถวนี้แสดงไม่มีคนมาเนี่ย
ว้าวตัวที่สามมาแล้วครับ
พี่เติ้ลเพิ่งออกไป
พี่เติ้ลมาแล้วไง
มาแล้ว
พี่เติ้ลมันออกไปเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยปล่อยไม่ได้อีกแล้วครับตัวนี้
วางเหยื่อเนียนๆตัวเล็กปลาชุมอยู่
ก็เหยื่อเนียนๆอย่ากระชาก นี่นะครับ ตัวนี้ตัวที่สามของนักการนะครับตัวของสามของผมนะครับ นี่นะครับตัวนี้ผมว่ามันปล่อยไม่ได้นะครับผมเพราะว่าปากมันแตกนะครับปากมันฉีกนะครับนี่ขอเก็บกลับบ้านนะครับ ไปตามหาตัวที่สี่ครับ ตากอเร็วไปลูก กอเอื่อย แง่จีบให้เห็นเหรออาตาย
ว่าทำไมพ่อตีใกล้อย่าง
จี บเนียนๆเลยเหรอ ส่งสายอย่างเนียนอ่ะเป็นไงล่ะ เห็นเลยมันคาบปลาวิ่งอ่ะ
วางเหยื่อใกล้ๆเลย
ก่อนเนียนๆก่อนเนียนๆพอแล้วลูกไม่ต้องเอาแล้ว ก่อนเนียนๆเนียนๆ เวลาหนูเห็นมันดันอ่ะหนูก็กอปกติอย่าหยุดรู้ป่ะ
ลงน้ำแม่งกัดเลยอ่ะ
ไปตีไป
เดี๋ยวนี้พ่อตีไป
ตีนำหน้าสิบอกให้ตีนำหน้าอย่าตีตามตัวอย่างนั้นไม่เอา มันเสียหมายข้างหน้าเพราะว่า ถ้าเรือมันดันไปข้างหน้าปลามันจะไม่กัด ตีอย่างนั้นแหละ
อุ้ย
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วเก็บสายตึง โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วเก็บสายตึง เฮ้ยนี่ครับวัดปลาตกน้ำครับ โอ้ย โอ้ยปลาหลุดเลย
เฮ้ย
โอ้ยวัดปลาหัวทิ่ม
ไม่ได้เดินวานปลาแล้วมันหัวเทียม
ปลาดึงหัวทิ่มมา
ไปกดขึ้นขึ้นขึ้นทางด้านหัวหนูกดทางด้านหัวค่อมขึ้นเลย
โอ้ยปลา หัว นี่นะครับ วัดปลาหัวทิ่มเลยครับ ระวังเบ็ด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  ระวังตาเบ็ดลูกระวังคันเบ็ดพ่อ ไงครับ ตอบถามความรู้สึกครับ เป็นไงครับวัดปลาอยู่ตัวแรกแล้วเป็นไง
ตกน้ำ
วัดอยู่นะครับจะตกน้ำไป โอ้ย วัดปลาตัวแรกก็ตกน้ำเลยครับ สายมันหย่อนอ่ะ
ไม่เกี่ยสายหย่อน
หนูว่าเสร็จแล้วหนูเก็บด้วยเก็บสายใหม่เอาใหม่แล้ว สู้ไหม
หอบเลย
<laughs> นี่ขนาดตัวไม่โตนะเนี่ยโอ้ย ไอเราก็กลัวคันตกน้ำไหนได้คนตกแทน ไปไปไป ตีเข้าไปที่ถึงเลยลูกแต่ไม่ต้องไปชน ตีเข้าไปถึงอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องให้มันขึ้นนะ ก่อนเนียนเนียนเนียน ปลามันเอ้ยกัดเอ้ยอะไรอ๋อไม่ใช่ มันจะกัดเรื่อยๆโซนเนี่ยเพราะเมื่อวานพ่อได้โซนนี้แหละได้ดันขึ้นมา ไอ้นะพีเตอร์มันไปดักตรงข้างหน้าแหละตรงที่มันได้ตัวเมื่อวาน เดี๋ยวเราก็หันหัวออกไปตีกลางน้ำตีชายร่อง ฝั่งนอกก็กัดนะเนี่ย
ได้ครับ
ฝั่งนอกก็กัดนะ ไอ้ลูตีฝั่งนี้ฝั่งเดียวเลยลูกลูตีฝั่งผักตบนี่แหละเพราะปลาใหญ่มันอยู่ผักตบ ทำไมไอ้ปลาใหญ่อยู่ฝั่งผักตบปะไต
ว่ามันซ่อนอะไรครับ
อ๋อ
ซ่อนตัว
เครียดแล้วเมื่อกี้สาหร่ายโคตรเยอะตะกุยเกือบไม่ขึ้น
<laughs> ขึ้น พ่อดูอยู่ไม่ขึ้นพ่อกระโดดแล้ว โอ้ยภาพกีฬามันๆครับเมื่อกี้ <laughs>
สายแม่งหย่อนแล้วเขาเรียกอะไร เหมือนปลามันไม่ดึงอ่ะแล้วหนูแบบวุบวุบแล้วก็ตกลงไปเลย
ใช่ ตีไปเออนั่นแหละเบรกเออ ตีไปเลยตีไปเรื่อยๆ นั่นแหละไม่ต้องห่วงแนวตีไปเรื่อยๆไม่ต้องไปจิก ตีนำหน้าเรือไปอย่างนั้นแหละ เราตีเอาปลาใหญ่เราไม่ตีเอาปลาเล็ก ตีไปเรื่อยๆเออนั่นแหละสวย นี่นะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงแล้วนะครับโหพายุมาครับลมแรงนะครับ โอ้พายุมาแล้วครับผม เราต้องพอเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ โอเคครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่ครับผมน้องต้า บอก FC แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่
พบกันใหม่ครับ